ขอบคุณ TikTok Shop Thailand ได้เชิญร้านแม่นุ้ยครีเอเตอร์ตัวน้อยๆ
ที่ได้
มาร่วมงาน Mom and Baby Creator Matchmaking Market สองพันยี่สิบห้างานจัดอยู่ที่ปาร์คสีลมกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่ง
แม่นุ้ยก็บินตรงจากสกลนครมาที่กรุงเทพเลยนะคะร่วมงานกับ
ค่ะ เพื่อ
TikTok ในวันนี้ และในงานบรรยากาศอบอุ่นมากๆ
และ
ภายในงานยังแบ่งโซนเป็นห้องๆไว้ให้ครีเอเตอร์ได้ทำคลิปปักตะกร้า
ภาย
และยังมีโซนจัดบูธจากแบรนด์ต่างๆกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อเชื่อมให้กับครีเอเตอร์และแบรนด์ใน
และ ต่าง
TikTok ได้มาพูดคุยกับร้านค้าได้ลองสินค้าใหม่ๆ
ช็อป ค้า
และข้อเสนอจากทางแบรนด์ต่างๆ และในวันนี้นุ้ยก็ได้มาดีลสินค้าราคาพิเศษพิเศษให้กับแม่ๆทุกคนเลยค่ะ
ต่าง
ใครที่ซื้อของจากร้านแม่นุ้ยได้ของแท้ส่งตรงจากแบรนด์แน่นอนมาในวันนี้ยังได้สินค้าทดลองฟรีกลับบ้านเยอะเต็มไม้เต็มมือเลยนะในแต่ละบูธก็จะมีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายกันออก
ค่ะ ค่ะ นะคะ
งานนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ
ไป
ที่ทำให้ครีเอเตอร์อย่างเราได้พบปะกับแบรนด์ดังๆได้พูดคุยกับแบรนด์หาแบรนด์ใหม่ๆ
มีโอกาส และมอง
ที่คิดว่าเข้ากับกลุ่มลูกค้าของเราเปิดโอกาสได้ขายสินค้าได้หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะ
เพื่อ
นุ้ยเดินยังไม่ถึงครึ่งงานเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ของเต็มไม้เต็มมือเลยแบรนด์ที่มาในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่และเด็กเลยนะไม่ว่าจะเป็นของใช้แม่และเด็กหนังสือหรือรวมไปถึงของเล่นด้วยเราไม่ได้มาดีลกับแบรนด์อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ คะ ค่ะ
TikTok ยังมีกิจกรรมให้เราทำด้วยเพื่อแลกรับส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าของวันนี้แม่นุ้ยเดินครบเกือบทุกแบรนด์เลยค่ะใครเจอแม่นุ้ยบ้างคอมเมนต์มาเล่าสู่ฟังด้วยเด้อส่วนถ้านุ้ยไม่ได้ถ่ายรูปกับใครต้องขออภัยด้วยนะคะ
เพื่อค่ะ ช่อง ค่ะ ส่วน
ของเต็มไม้เต็มมือมากๆ